สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณเขาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution สาม ทำไมผมถึงเปิดคลิปมาด้วยอุลตร้าแมนไดนาน่ะเหรอ ก็เพราะว่า วันนี้ เราจะทำคลิปแบบ Exclusive นิดนึง คือโดยปกติแล้วเราก็จะไล่เรียงจากอุลตร้าแมนไปเรื่อยๆ จนถึงอุลตร้าแมนตัวล่าสุดนี้ใช่ปะ แต่คลิปนี้ผมขอรายการนะทุกคนเพราะว่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่คอมเมนต์มาตั้งแต่คลิปอุลตร้าแมนเอสแล้วมั้ง แล้วก็มาคอมเมนต์อีกรอบหนึ่งในคลิปอุลตร้าแมนโซฟี่ มาคอมเมนต์ในโซฟี่ว่า เขาอยากเห็นผมเล่น เรดคิงปะทะกับ อุลตร้าแมนไดนาร่างมิราเคิลไทป์ โอเคครับผม จัดให้ เพราะงั้น จัดให้ตามคำขอเลยแล้วกันนะผม เขาบอกว่า ให้เล่นตาเนี่ยสามตา <laughs> ชนะสามตาติดทำยังไงอะ และประเด็นคือบอทแต่ละตัวเนี่ยแบบโคตรโหด และยิ่งเป็นเรดคิงด้วยนะ ประเด็นคือเรดคิงจะชนะได้ไงก่อน คืองี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถเล่นเรดคิงและให้บอทเล่นไดนาได้นะ เพราะว่าหัวข้อที่เขากำหนดมาก็คือไดนามิราเคิลไท เราก็ต้องเล่นแต่ไดนามิราเคิลไทแล้วก็ใช้ร่างเนี่ยเอาชนะเรดคิงให้ได้ โอเค เอ้ย เหมือนรู้ใจแฮะ โอเค เอาด่านไหนดีเนาะ เอาที่มันดูง่ายๆดีกว่า ไม่ลกตา เอ่อ ที่ไหนดีเอ่ย ที่นี่แล้วกัน ต้องเปลี่ยนร่างเป็นร่างมิราเคิลไทป์แล้วก็ไปซัดกับมัน ต้องเปลี่ยนให้ทันอ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไอ้พวกบอทเนี่ยมันจะเปิดก่อน ไม่ใช่บอท easy ด้วยนะทุกคน บอทธรรมดานี่แหละ และไม่ใช่ hard ด้วย คือไม่ยากและไม่ง่ายเกินไป อย่างน้อยก็ยังมีฝีมือที่สูสีอยู่ ฮึมไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มัน power type เออ โอเค ลุย พุ่งเหลา อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ เออ สับ ไอ ไอ พุ่งเว้ย มันนี่เลย วับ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  วับเพื่ออุ้ยโคตรแรง ชาร์จพลัง ผมชอบท่านี้นะ มันค่อนข้างจะเท่เลย เอาจริงๆแล้วชอบร่าง power type มากกว่า โอ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนหางมันฟาดแล้ว อือซับ อีกรอบหนึ่งปุ๊บปุ๊บเอ้ยเชื่อแม่งกวนตีนดีว่ะ โอ้ย คอมโบไม่ติด อุ้ย โอเค เอานี่ไปกิน พลังจิต ผมว่าแรกๆบอทมันจะอ่อนให้เราทุกคน แต่หลังๆมาผมว่ามันน่าจะเก่งขึ้น มันน่าจะรู้เหลี่ยมเราเยอะขึ้น ซับ อุ้ยเอ้ยอุ้ยมันมีท่านี้ด้วยเฮ้ย เชี่ยมันทำได้ไงวะ เออ เอาดิ โอ๊ย ไม่ได้ว่ะ ถอยก่อน แม่งกันอย่างเดียวเลย เอ้ย อะไรจะดองคำรามอยู่นั่นแหละ เอาดิไปกิน เชี่ยแล้วช่วงนี้ ผมก็เป็นหวัดด้วย ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ถ้าพูดอะไรติดๆขัดๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เออ โอ้ <laughs> คือไอ้จังหวะที่มันคำรามเนี่ยเราทำอะไรไม่ค่อยได้อะ แล้วเมื่อกี้โคตรเบาเลยอะ เออ โอเครู้แล้วถ้ามันคำรามเราทำอะไรไม่ได้ อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ โดนดอกนี้ไปไงก็ตายน้อง โอเค ต่อไป เปลี่ยนร่าง เพราะว่า เหมือนมันจะรู้ใจนะเนี่ยว่าเราอยากได้มิราเคิล ถ้ามันจะคำรามงี้เล่นยิงไกลๆก็ได้มา โอ้ย โอ้ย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 เชี่ยนนหัวโขก อือ อือ คำรามอะไรจ้ะน้อง เอ้ย ชอบคำรามอยู่นั่นแหละ คำรามแบบนี้แหละพี่ชอบ มันเสียวดีใช่ไหมล่ะ อุ้ยเจ็บอยู่นะแต่มันก็เบาอ่ะทุกคน อื เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะทับมันจะทับ มันจะกระโดดทับ อย่าให้มันได้เล่นทุกคนอย่าให้มันได้เล่น เพราะถ้ามันได้เล่นเมื่อไหร่อ่ะ เนี่ยมันจะมันจะอันติใส่เราอ่ะ ต้องรักษาเกียรติแดงของเราไว้ให้ลดลงเรื่อยๆ ถอยก่อนถอยก่อน เออโอเค สวน เชี่ยแม่งไม่ติด โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้ชิบหายแล้วไอ้มัน ไม่รู้อ่ะเฮ้ยอ้าวนี่ก็สวยดิ ไอ้ท่าตะบกของเรดคิงแม่งโคตรแบบอันนี้มากเลยอะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เก็บเกตก่อน ซับ ซับ ด้วยความที่มิราเคิลมันค่อนข้างจะแบบ มันอันนี้อ่ะ มันเบาอยู่มันเร็วแต่มันเบาก็จริงนะทุกคน ควบ เออ ค่อนข้างตึงทุกคน ก็ไม่ได้ง่ายนะ ชาร์จ ตายเถอะขอร้อง ใช่ไม่ตายให้กูหน่อยเหรอ เอ้ย วืดวะวืดคู่ เออโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 ก่อนถอยก่อน ถอยก่อน เล่นยิงไกลๆเงี้ย โอเค สวยจัด มันนี่ เฮ้ยยุบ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  เออ พระเดชศึกฮะ เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้วผมว่าตาต่อไปเลดคิงคงแบบตึงมือกว่านี้อีก ตาต่อไป มาฮะ เอาดิ เฮ้ยเหมือนมันเหมือนมันจะระวังขึ้นทุกคนเหมือนมันจะระวังขึ้นนะ เออเตะขัดขาทีหนึ่ง ด้วยความที่ว่ามันอึดอ่ะ มันนี่เลย พลังสะกดจิต ไม่เชิงสะกดจิตว่ะ พุ่งเหลา โอ้ย โอ้ยโอ้ย อืม เฮ้ยยิงไกลๆดีกว่า เอาดิ ฟึบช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 ึบ อือโอเค สวยจัด คอมโบที่สวยมาก ต้องมีการชมตัวเองหน่อยให้กำลังใจหน่อย เพราะว่าตานี้มันค่อนข้างจะแบบ โอ้โห คุณพี่มันเบาเกินไปไหม มันเบามากอะ พุ่งเหลา เอาดิ โอเค ชิบหายแล้วเกรดแดงใกล้เต็มแล้ว สับ คว่ำอุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย กาพิษ เฮ้ยเบาอยู่เบาอยู่เบาอยู่ โอเคทุกคน ไม่ได้วะ ระยะนี้โอเคได้อยู่ ชาร์จ เฮ้ยสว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 ย สวยมาก อือ โอเค ได้อยู่ฮะ เชื่อแต่เราก็เจ็บ เล่นระยะดีกว่า อย่าให้มันเข้ามาใกล้ดีกว่าถอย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  อือโอเค ชาร์จติดละ ครั้งเนี้ยต้องได้ละ โอเค ขอร้องสาธุ สวยโอ้โห ตึงอยู่นะเนี่ย สามตาเนี่ย สุดยอด โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า บรรลุเป้าหมายแล้ว จัดได้ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่ตึงมือพอสมควรถ้าเข้าไปเล่นแบบไม่ระวังนะ Red King เนี่ย เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างอึดและอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ชอบท่าที่มันแบบคำรามอ่ะไอตอนที่มันคำรามเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็จะสะบัดมือขึ้นลงนี้ใช่ไหม ยิ่งเข้าไปใกล้หรือต่อให้จะเข้าไปตีก็โดน damage คืนกลับ นั่นแหละ แล้วเราก็ล้มลงแล้วก็แอะ สุดท้ายเดี๋ยวก็โดนมันกระทืบแล้วก็ตายอยู่ดี โดยเฉพาะมันเป็นพวกกายภาพเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กายภาพนี้ใช้โล่กันไม่ได้ด้วย เพราะงั้นพวกกายภาพนี้ต้องเล่นระวังมากกว่าสายแบบเนี้ย ที่มันจะปล่อยลำแสง โอเคทุกคนจบกันไปแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย